สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ StarClub มาแล้วครับผม
ครับผมเราจะบอกก่อนแล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 11 ครับกุมภาพันธ์
11อีกกี่วันถึงวันวาเลนไทน์ครับ
อีกประมาณ 7 วันลบไป 4 วันก็วันวาเลนไทน์แล้วครับ
ถ้าจะ7 ลบ 4ทำไมแล้ว
อีก 3 วันครับพี่
อีก 3 วันพี่จะถามว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยน้องวินมีคู่ควงไปเดินสยามไปดูหนังไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักกุ๊กอะไรได้ยัง
พี่ดิวถามมาขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
พี่จี้หัวใจผมครับ
ทำไมอ่ะ
วาเลนไทน์ผมมันเศร้ามากพี่แล้วพี่ดิวอ่ะพี่ดิวอ่ะพี่ดิวอ่ะ
โอ้ยพี่ก็ชินแล้วจะเบื่อจะบ่อยจนชินแล้วแต่ละปีที่ผ่านมาคนก็ควงกันไปนู่นไปนี่ไปนี่พี่ก็จับคู่ควงอยู่ที่
ไม่
<laughs> จับหมอนข้างควงอยู่ที่บ้านนั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ยวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับผมเป็นวันแห่งความรักและความรักเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เฉพาะแค่ความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวเราสามารถมอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้
ครับผม อ่า อ่า ครับผม
เราสามารถมอบความรักให้กับเพื่อนฝูงพี่น้องได้
แต่ว่าวาเลนไทน์ผมปีนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่า Bad Valentine ครับแต่มีหนุ่มคนหนึ่งครับเข้าใจผมมากๆเลยเมื่อกี้แอบเห็นครับหนุ่มกันมาพร้อมกับเพลงใหม่
ทำไมอ่ะทำไม เหรอ
กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า
อ่า
Bad Valentine ครับซึ่งแบบคนที่อยู่ในอารมณ์แบบผมเนี่ย
อ่า
ฟังแล้วอ่ะ 100% อ่ะทุกคนบอกว่าเพลงนี้เนี่ย
อัน
โดนใจสุด
ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในอารมณ์เดียวกับน้องวินนะพี่ว่าก็หลายๆคนก็จะอินตามเพลงนี้ไปได้เพราะว่าในการนี้เขาถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ได้ดีมากเลยละ
ๆครับ ใช่นอกจากมิวสิกวิดีโอเพลง Bad Valentine เนี่ยเรายังมีมิวสิกวิดีโอตัวอื่นที่ฮอตๆด้วยจะมามอบให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านเลย
ฮอตฮอต ได้ ตัวไหนบ้างอะ
โอ้อย่างเช่น
อย่างเช่นนะ
อยากจะขอคือเพลงอะไรพี่ดิวพี่ต้องรู้แล้วอ่ะเฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
คืนดีคืนเดียวไงคืนดีคืนเดียว <laughs> ก็ร้องมาให้ฟัง
ผมร้องนิดเดียวเองพี่รู้เลยเหรอ
ก็รู้ดิตอนแรกที่พี่ฟังเนี่ยตูมตามเขาบอกว่าจะเป็นตูมตามจะเต้น
จะเต้น
จะเต้นใช่
อุ้ยเราก็งงเต้นยังไง
แล้ว ที่ฟังเพลงไง
ครับ
ฟังเพลงไม่ได้แบบว่าจังหวะเป็น medium ไง medium ออกช้าแล้วก็แบบว่ามี beat นิดๆหน่อยๆคิดว่าจะโยกโยกโยก
เฮ้ย
แต่เท่าที่ไปแอบดู MV มาคุณผู้ชมครับเต้นยับครับ
ครับ พี่ไปดู MV มาผมนี่ไปกองมาเลย
ใช่ อ๋อไปกอง
ผมไปเห็นมากับสองลูกตาของผมสเต็ปเขา
ฮะ เป็นไง
ไม่โม้ดีกว่าส่งคุณผู้ชมมาชมกันดีกว่าครับไปครับ
ครับผม คืนดีคืนเดียวครับ
โอ้โหท่าเต้นตูมตามเขามาเต็มจริง
ดูคุณตกใจมากอะ
นี่พี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูมาอย่างนี้เลยฟ้าฟุบมับ
ป๊าบนั่งเลย
อะไรพี่ดิวให้ผมโชว์มั่งพี่
ป๊าบนั่ง
ผมจะได้มีสเต็ปอะไรใจสาวๆบ้าง
คุณผู้ชมครับผมไปโหลด
นั่ง ครับผม
MV ดูเลยดีกว่าดอกจัน1230077โหลด MV ไปดูดีกว่าครับผม
โอ้โหพี่
ใช่
นอกจากคุณจะโหลด MV เบื้องหน้าไปแล้วนะครับครับและผมได้ไปชมเบื้องหลังมาด้วยถึงบอกเลยว่าเห็นมากับ2ลูกตาว่าตูมตามเนี่ยเขามีสเต็ปที่ดีจริงๆ
ลูกตาเลย เรียกได้ว่าเป็นแบบสเต็ปละลายใจสาวๆสาวๆเห็นนี่จะต้องแบบว่า <laughs> ตุ่มตาม
อ๋อ
อย่างนั้นอ่ะ
เป็นสเต็ปละลายใจสาวๆร้องเพลงเพราะและยิ่งสี่แผ่นดินนี่ตีบทได้แตกกระจุยเลยกับบทของอั้น
ใช่ เพลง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 
และแถมยังมีลุคใหม่ด้วยที่แบบว่าใครเดินเห็นแล้วต้องแบบ
อ่าฮะ
ตามโหสุดยอดเลย
เออเหมือนเห็นวินนะ
ไม่ใช่คนละแบบกันอุ๊ยอย่าเข้าใกล้ผม
วิน เออ
ของมินนี่อย่าเข้าใกล้ผมของคุณตามนี่เขาแบบ
มันจะแบบตัวตัวจะแบบเฮ้ยตูมตามวินบอก
ไป
เอออย่างเงี้ย
อย่า โอเคได้อยู่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับผมอยากจะหาซื้ออัลบั้มเต็มของน้องตูมตามเนี่ย 23 กุมภาพันธ์นี้ได้ซื้อหากันและก็ได้หยิบไปฟังนอนฝันดีกันแน่นอน
ครับผม หยิบไปฟังนอนฝันดีเลย
อ่า ใช่
ครับแต่ว่าช่วงหน้าครับ Star Club Chart รอคุณอยู่ครับผม
ครับผมและนั่นก็คือ5อันดับเพลงที่ฮิตที่สุดใน Star Club Chart ของเรา
Star Club Chart ต้องบอกไว้ก่อนเป็นคลับของเหล่าดวงดาวที่คุณชื่นชอบ
ใช่
ผมเนี่ยมีดวงดาวดวงหนึ่งที่ผมแบบชื่นชอบมากที่สุด
อืม
ปลื้มเป็นพิเศษเขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ของเขาพี่ผมพูดชื่อเพลงนี่พี่อ๋อเลย
ใช่ อ่า ฮะ อ๋ออ๋อ
ที่รักหรือที่พัก
เพลงใครวะ
เฮ้ยพี่ไม่คุ้นเลยเหรอ
ไม่ค่อยนะแต่ว่า คือเพลงนี้เนี่ย จริงๆแล้วกับนักร้องก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
เผอิญได้เจอกันวันนั้นแล้วเขาบอก
วันนั้นเจอกันด้วยเจอกันนักร้อง
วันนั้นเจอกันวันนั้นเจอกันวันนั้นเจอกันแล้วก็จำหน้าเขาไม่ค่อยได้นะแต่ชื่อยังจำไม่ค่อยได้เลยเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แบบว่า
เป็นไงพี่ จำหน้าเขาไม่ได้ด้วย
เหมือนกับว่าเป็นเพลงที่เราอึดอัดแล้วเราต้องการจะบอกคนที่เรารู้สึกแบบนั้นน่ะ
มันไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่
ใช่ใช่คือเราไม่รู้จะพูดยังไงไงเราต้องบอกผ่านเพลงนี้ไงแล้วคือแบบว่ามาทำอะไรแบบนี้คือแบบว่าอยู่ดีๆก็มาให้ความหวังอยู่ดีๆก็มาให้แบบว่า เฮ้ยสับสนน่ะ
ใช่พี่
บอกหน่อยได้ไหมจะมองเห็นเราเป็นที่รักหรือมองเห็นเป็นที่พักเวลาเหงาใจอะ
อ๋อ
เอออย่างเงี้ย
ครับพี่
เขาบอกพี่มาอย่างนี้
เขาบอกพี่มานี่
ใช่เขาบอกพี่มาแบบนี้
ที่พี่พูดเหมือนพี่ร้องเองเลยนะ
เหรอพี่ร้องเหรอ
พี่ร้อง
พี่ร้อง
พี่ร้องพี่
ที่รักหรือที่พักครับผม
นอกจากจะเป็นซิงเกิลใหม่ของพี่ดิวแล้วเนี่ยเพลงนี้เนี่ยยังได้รับอะไรนะพี่ถูกเลือกอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่เป็นผู้รับเลือก
ไม่ใช่เลือกตั้งพี่พูดไปเรื่อย
ได้ถูกนำไปประกอบละครด้วยชื่อละครว่าลิขิตฟ้าชะตาดิน
ครับ ละครเรื่องนี้ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะเกริ่นเรื่องของนักแสดงแล้วกันพระเอกนี่สนยุค
ครับ อันนั้นนะเงี้ย
ไม้พิรัตน์
นี
นางเอก่นี่เชอร์เบลลันลรินโมมนชนก
เชเบล อ่า
ซีหทัยพัฒน์อันนี้คือ3นางเอกครับแล้วก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอาตู่นพพลอาเดอดอกสะเดาพี่นุชนุสบานะครับพี่มะเหมียวพี่กบทรงสิทธิ์พี่ฟางพิชยาปูไข่
อ่า ใช่ อ่า อันเงี้ย อ่าฮะพี่กบทรงสิทธิ์ ฟอร์มยักษ์เลยฟอร์มยักษ์กันน่าดูมากคือเพลงก็เพราะละครก็ดี
ฟอร์มยักษ์อะฟอร์มยักษ์ โอ้โห ครับผม
เนี่ยแล้วก็คือแบบว่า ไม่อยากจะแนะนำอะไรมากไง
ครับ
อยากให้ดูจริงๆ
อยากให้ดู
แล้วฟังเพลงด้วย
คือพี่จะขายเพลงพี่ใช่ไหม
ใช่
พี่นี่โฆษณาตลอดดอกจัน123นะครับ0132นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ สองทุ่ม 25 นาทีช่อง5ครับลิขิตฟ้าชะตาดินผมชื่อสมหมายนะครับ เล่นด้วย ก็ฝากดูก็ฟังเพลงพี่ก็ดูผมด้วยไม่ใช่เหรอโอเค
ได้ ดู MV เพลงที่รักหรือที่พักดีกว่าครับ
ครับผม
เนี่ย
ดีครับผมก็ชอบพี่เป็นไง พี่พูดเหรอ
ดอกจัน123 0132แล้วโทรออก
ครับ
อีกทีดอกจัน123 0132แล้วโทรออก
ครับมาพูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าครับกับหนึ่งซิงเกิลใหม่ของเขาครับกับพี่รุจศุภรุจกับคนไม่มีหัวใจ
อ๋อนี่ละครเรื่องเดียวกัน
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่แล้วคือเพลงนี้ก็เพราะไม่แพ้กันเลยนะครับผมแล้วก็พี่รุจเล่นถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
ใช่ฮะ ใช่
และที่สำคัญเนี่ยนะครับผม
ครับผม
วันนี้เนี่ยเราจะเปิด MV เพลงคนไม่มีหัวใจเป็นครั้งแรกของรายการเราด้วย
จริงไหมเนี่ยพี่
อ๋อจริง
เฮ้ย
<laughs> ไปชมกันเลยครับผมคนไม่มีหัวใจจากพี่รุจครับดอกจัน123 0020นะครับผมคนไม่มีหัวใจจากพี่รุจศุภรุจครับ
ครับผม สำหรับคนที่ปากไม่ตรงกับใจผมคิดว่าเพลงนี้นี่เหมาะจริงๆเลย
ยังไงอย่างเช่นสมมติเราเจอคนที่ชอบปุ๊บเราต้องพูดเลยเหรออย่างนี้เหรอ
เป็นเพื่อน คือจริงๆเนี่ยมันมีนิยามอยู่ครับ
อ่า
เพราะว่าผมเคยได้ไปถามแบบผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนผมมีผู้หญิงผมก็ถามว่าผู้หญิงอยากได้แฟนเป็นแบบไหนนะอะไรเงี้ยหนึ่งปากไม่ตรงกับใจก็พลาดแล้วถูกไหมเราชอบเราก็บอกชอบและอย่างนะผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเทวดามาเป็นแฟนเขาหรอก
อ่า อืม อ่า อ่าฮะ
แต่ต้องการผู้ชายแมนๆที่บอกว่าเนี่ยแฟนผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราบอกไปเลย
บอกเลยเจอใครชอบปุ๊บบอกเลย
ใช่
แล้วทำไมน็อตเขาบอกมาว่าเก็บไว้ทำกับแฟนเท่านั้นน่ะ
อ้าว
อาการแบบเนี้ย
คนเราเนี่ยพี่จะเป็นแฟนกันก็ต้องคุยกันก่อนเกิดจากการชอบด้วยแบบชอบด้วยรูปลักษณ์ก่อนหรือว่าชอบด้วยนิสัยก่อนถูกไหม
เดี๋ยวจะยาวไปเรื่อยนะผมว่า
โอเค
<laughs> พูดถึงน้องน็อตแล้วพูดถึงน้องน็อตแล้วนะครับผมก็พูดถึงเพลงเก็บไว้ทำกับแฟนคือเพลงนี้เนี่ยฟังแล้วน่ารักมากเลยนะคือแบบรู้สึกเหมือนแบบว่าพอเริ่มฟังพอเปิดปุ๊บบรรยากาศทะเลมาเลย
ครับผม
ฟ้าบฮาวายมาเลยเพราะว่าเป็นดนตรีสไตล์เรเก้ผสมกับป๊อปผสมผสานกันอย่างลงตัวแล้วมีท่อนที่ร้องแบบโว้โว้เย่โว้โว้เย่
ฮาวายฮาวายฮาวาย
น่ารักนะแล้วเขาดีไซน์เองนะน่ารักนะใช่ชอบมากเพลงนี้
อ๋อ ครับผม สำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เราวันนี้เนี่ยเราไม่
อ๋อ
on air เรานำจิ้มมาให้เราชมกันก่อน
อ๋อ
ไปชมกันครับ
ช่วงที่แล้ว
ครับผม
สัญญาไว้ว่าจะพาไปชมเบื้องหลัง MV เก็บไว้ทำกับแฟน
ครับผม
อะไรเนี่ย
วอร์ม
วอร์มทำไม
เอาพร้อมแล้วต้องวอร์มก่อนพร้อมแล้วไปชมกันครับ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าพี่
<laughs> ไปชมกันครับ น่ารักอ่ะ
เป็นไงพี่
น่ารัก
ผมไปดูมาครับ
ครับ
ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นในแม่น้ำเจ้าพระยา
มีลูกโป่งเยอะมาก
ใช่ก็ลุกเต็มไปหมดเลยมันจะบิวทำไมนักหนาเนี่ย
ใช่โอ้โห พูดเยอะแล้ว
ครับ
นดก็บอกว่ารักนดงดโฟแชร์ครับดอกจัน1230699แล้วกดโทรออกครับ
โหลดไปฟังกันเลยสำหรับใครที่อดใจรอ MV ไม่ไหว
ถูกต้อง
ถ้าพูดถึงความน่ารักแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงน่ารักได้เนี่ย
ครับผม
ผู้ชายก็น่ารักได้ถาพูดถึงความน่ารักแล้วเป็นผู้ชายเนี่ยต้องนึกถึงหนุ่มคนนี้
อ้าว้ อ่ะ
นายฤทธิ์เรืองฤทธิ์
อ๋อผู้ชายคนนี้น่ารักจริง
นี่ตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมนะ
ครับ
หนึ่งรูปแทนรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ระหว่างที่น้องฤทธิ์กำลังเลือกรูปอยู่คนส่งมาเยอะมากนะ
เลือกไปถูกเลยตอนนี้ฟึบฟึบเรามีตัวอย่างให้ชมกันไหม
เลือกไม่ถูกเลย มีสิครับไปชมเลยครับ
ไปชมครับ
นะครับผมถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะชม MV แล้วอดใจรอนิดนึงนะครับผมอดใจรอนิดนึง
ใช่
ดีไม่ดีคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ MV น้องฤทธิ์ก็ได้
ครับแต่ถ้าเกิดอยากจะฟังก่อนใครนะครับดอกจัน1232899แล้วกด กิ้งกลางครับนี่โทรออกโทรออก
ครับผม
โทรออกไง
ครับผมตอนนี้เนี่ยเราพักเรื่องความซึ้งความ อะไรอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าเรามาสนุกกันดีกว่า
ครับผม ยังไง
ก็เดี๋ยวจะเปิด MV เพลงหน้าบัดนาวไง
แจ่ม
แล้วเพลงนี้เนี่ยทุกคนจะต้องสนุกนะ คุณพร้อมไหม
พร้อมผมวอร์มก่อนไหม
ลอง warm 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 สนุกสนุก
วอร์ม แจ่ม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 ว้าวนึกบัดนาวเนี่
ครับผมไปชม
ย
MV เพลงนี้ดีกว่าครับผมหน้าบัดนาวจากพี่บี้สุกฤษฎิ์ครับ
ไปเลยครับ
แต่ละรูปแจ่มไหม
แจ่มครับ
แต่สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่เคลียร์กับกติกาเนี่ยไปฟังพี่บี้พูดชัดๆอีกทีดีกว่าครับ
ครับผม ไปเลยครับ
And it is the all of the program of StarClub, right? Yeah, is that are you happy? And if you happy, you send the email for me. Yeah, World Wide Web พอเถอะ
โอเคครับพี่ดิวเขาบอกว่าพี่ดิวเนี่ยหิวน้ำมากครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับนี่คือความสนุกทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการ StarClub ครับถ้าเกิดคุณอยากพูดคุยกับเราทั้งสองคนนะครับ
ครับ
www นะครับ facebook.com/actchannel ครับแล้วส่งมาเลย
ครับผมแล้วถ้าเกิดใครนะครับผมที่อยากจะชม MV แบบชัดๆ ระบบ Full HD นะครับผมตัวอย่างรายการต่างๆนะครับผมเข้าไปเลยที่
ครับผม
www.youtube.com/exactchannel ครับ
ครับผมขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะครับอาคาเฟ่ครับเอสเพลนาดรัชดา
ใช่แล้วครับผมแล้วก็เสาร์หน้าเจอกันใหม่ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงกับรายการ StarClub คลับหนึ่งของคนรักดาวครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอตุมตามนะสาวหน้าอู้หู
เย้
ทิ้งมันไป อีกวัน